สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้เราก็มาดูกระต่ายไทยของเรานะครับว่าเป็นยังไงบ้าง ซึ่งกระต่ายพวกนี้ของเราใกล้จะได้กำหนดจับแล้วนะครับ เป็นลูกกระต่ายไทยผสมนิวซีแลนด์นะครับ ซึ่งก็อ้วนท้วนดีครับ กินหญ้าก็เก่งนะครับ แล้วก็ค่อนข้างโตเร็วนะครับ แต่ว่าก็ยังดูแล้วก็ยังโตช้ากว่านิวอยู่นิดหน่อยนะครับ ซึ่งกระต่ายชุดนี้ของเราก็มีกระต่ายไทยผสมด้วยนะครับ อย่างตัวนี้นะครับ ที่เป็นกระต่ายไทยลูกผสมแต่บางตัวก็จะเป็นกระต่ายไทยแท้นะครับ แต่กระต่ายที่ผสมนิวไว้ก็จะเป็นสีค่อนข้างออกพื้นๆนะครับ มีผสมออกสีส้มบ้างอะไรบ้าง ซึ่งแม่กระต่ายของเราไม่ได้มีสีส้มนะครับ ก็เดี๋ยวเราก็ลองไปดูน้ำหนักกันนะครับ
ครับก็เราลองมาดูน้ำหนักกระต่ายเรานะครับ ก็ทางด้านซ้ายจะเป็นน้ำหนักกระต่ายนิวซีแลนด์ไว้นะครับ ตรงกลางจะเป็นกระต่ายไทยลูกผสมนิวซีแลนด์ไว้เพศผู้นะครับ แล้วก็ด้านขวาจะเป็นลูกกระต่ายไทยผสมนิวซีแลนด์ไว้เพศเมียนะครับ ซึ่งเราดูแล้วก็คืออ่ากระต่ายไทยลูกผสมเนี่ยเราก็ได้กำหนดจับก่อนกระต่ายนิวซีแลนด์ไว้เราอีกนะครับ ซึ่งเกิดพร้อมๆกัน ซึ่งดูแล้วกระต่ายไทยตัวผู้เนี่ยเราน้ำหนักเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณโลเจ็ดนะครับ ซึ่งดูแล้วมันก็โตได้ครับ กินอาหารก็ไม่ได้เยอะด้วยครับ เพราะว่าให้อาหารดูแล้วคือให้อาหารน้อยกว่าตัวนิวนะครับ แต่ว่าเป็นมันมันจะกินหญ้าเยอะด้วยครับ แต่ว่าราคามันก็ต่างกันเกือบครึ่งนะครับ ส่วนการเจริญเติบโตก็ดูแล้วกระต่ายไทยจะเป็นรองอ่าต้องบอกกระต่ายไทยผสมนิวของเราอ่ะเป็นรองนิวแท้อยู่ประมาณสักสามขีดนะครับ ซึ่งระยะเวลาที่เราเลี้ยงมันอยู่ที่ประมาณห้าเดือนนะครับ อาจจะเป็นเพราะว่าด้วยเราเราเจอร้อนด้วยช่วงหนึ่งที่กระต่ายเรากินอาหารน้อยกินอะไรด้วยหรือเปล่า แต่ก็พอจะเป็นแนวทางครับอ่าให้เพื่อนๆได้ลองไต่ตองดูครับว่าจะเลี้ยงสายพันธุ์ไหนยังไงดี เพื่อเป็นแนวทางต่อไป ก็ขอให้เพื่อนๆโชคดีมีชัยทุกคนครับ สวัสดีครับ